ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างอะไรอะอะไรเขาเรียกอะไร ประตูเลื่อนหรือประตูเซเว่นอะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือนะครับ ถ้าเครื่องเรารู้สึกแหลกๆนะครับ ให้เราวิ่ง วิ่งเล่นนะครับ ให้เราวิ่งเล่น แล้วก็ขยับไปมา โอเคครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือนี่ครับ มันจะแหลกอย่างเงี้ย มันก็จะโยนของทิ้ง ให้เราเลยนะครับ โอเคครับ ที่เตรียมก็คือไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็แป้น แล้วก็
เอ้ยเอ้ย
ที่เหยียบ ไปสายและสตู วางหนึ่ง สอง บล็อกหนึ่ง สอง เป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บล็อกแล้วก็ได้ ข้างหลังนะครับจำไว้นะครับ ข้างหลัง ข้างหลัง แล้วก็กด หนึ่งสองไว้ก่อน ก็กดสองบล็อกไปก่อน ให้แบบว่าขุดตรงบล็อกมาที่เราวางนะครับ ผมอยากจะผมจะรายงานไอ้ผมจะพูดอย่างละเอียดเลย แล้วก็สายและสโตน โอเค เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิม ทำเหมือนกันเลยครับสองข้าง แล้วโซน กดลง หนึ่งสอง กดลงไปสองบล็อก หนึ่งสอง
เนี่ยน้ำท่วมหมดเลยเนี่ย พัทยา
หนึ่งสอง เชยมั่งแหลกว่ะ
ตรงนั้นน่ะเราตรงโลตัสไปอ่ะ
สอง แล้วก็สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง เชยเราต้องเอาบล็อกมาด้วยนะครับ ก็เรากดผิด
ตรงถนนนั่นก็ได้รถกูจอดอ่ะท่วมหมดอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง แต่ก็ของเรามันมาอย่างเงี้ยกด ไม่ใช่ หนึ่ง สองบล็อกนะครับ ข้างทางสองบล็อก โอเคเสร็จแล้วนะครับ ให้ระวังสายและสโตนนะ แต่เพื่อนสงสัย พี่ครับมันอาจจะเออถ้าทำไมมันถึงไม่ติดครับ เราจะไม่ให้มันติดนะครับ โอเค เอานะ ถ้าทุกคนอาจจะงงนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ติดนะครับ ไม่ไม่ต้องให้มันติดนะครับ ถ้ามันติดจริงคือผิด โอเค ทำไงก็ได้ไม่ให้มันติดอ่ะ เอา เฮ้ยไม่ให้มันติดเออ ไม่ผิด
ตัวน่ากลัว
เอาสัตว์ เลื่อนหน้าจอไม่พอเชี่ย โอเคครับแล้วก็กบนะครับ กบนะครับแล้วเราก็รอรอ มาที่จำเป็นต้องให้แห่มันติดก็ได้นะครับ แล้วก็วางล็อกที่สองนะครับมันก็ล็อกที่สอง เสร็จแล้วแล้วแต่คุณจะตกแต่งอะไรก็ได้นะครับพอเราเดินมานะครับดูนะครับ ปุ๊บมันก็จะเปิดให้เรา เชียบโอเค ผมก็ขอจบคลิปกันเลยเท่านี้นะครับ